เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นเท้าเหรอ ตัวน้อย อยู่นี่ มาเร็ว ทางนี้ตัวเล็ก อุ้ย
นี่อันนี้ตัวเล็กสิ นี่เอานี่ตัวเล็ก
ไอ้น้องไม่เล่นปูไม่เอาปู โอ้ย เล่นเชือกเนี่ย ทางนี้ ของขวัญ มาเร็ว กดผิดไว้กดไว้กดผิด โอเคไปละบาย